ครับก็สวัสดีช่วงเย็นย่ำค่ำแลงนะครับของวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับวันเสาร์นี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวน สาม เล่มนะครับในราคาเล่มละ แปดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับราคาเล่มละ แปดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ ปกติเราขายที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทพร้อมส่งนะครับวันนี้เสนอขายถูกสุดนะครับในราคา แปดร้อย ห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ อ่าวันนี้เป็นทรงแลมโบ้นะครับสำหรับลูกค้าที่รอทรงแลมโบ้มานานนะครับวันนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวน้าป้อรัดหวายให้ทุกเล่มนะครับอันนี้เพิ่งทำฝักเสร็จนะครับเดี๋ยวน้าป้อรัดหวายให้ทุกเล่มนะครับรัดหวายปอกกาวทุกเล่มนะครับ ตัวรายละเอียดของมีดนะครับเล่มที่หนึ่งครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับด้ามยาว หก นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สองจุดห้า นิ้วนะครับสันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับ อ่าด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับนะครับผม ปักหมุดด้วยทองเหลืองนะครับ แล้วก็น้าป้อก็จะรัดหวายปอกเก้าให้ด้วยนะครับรัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับ อ่าเล่มที่สองนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามยาว หก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดห้า นิ้วนะครับ สันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับนี่นะครับเล่มหมายเลขสองนะครับ สวยงามมากนะครับผม นะครับ ทุกเล่มนะครับสินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับหากไม่พอใจในตัวสินค้าเรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผม อ่าต่อมาเล่มที่สามนะครับเล่มนี้นะครับ อ่าใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะครับด้ามยาว หก นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สองจุดห้า นิ้วนะครับสันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับ อ่า ใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับฟันไม้ไม้ไผ่นะครับใช้ฟักลาบมีดเออฟักลาบเนื้อนะครับหั่นเนื้อหั่นผักนะครับ ตัดไม้นะครับ ไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนได้สารพัดประโยชน์นะครับผม สนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ อ่าช่วงนี้นะป้อก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงมีดนะครับพอดี มีลูกค้าประจำนะครับขอเหมาไปหมดนะครับทำออกมาเสร็จทีไรลูกค้าประจำก็เหมาไปหมดแทบทุกเล่มนะครับ อ่าเหมาไปหมดทั้งชุดนะครับ หลายชุดยกชุดนะครับอ่า อีกอย่างก็นะป้อก็ทำได้วันละไม่กี่เล่มนะครับวันละไม่หลายเล่มนะครับนะครับผม อ่าตอนนี้ก็พอมีลงขายให้สามเล่มนะครับสำหรับลูกค้าที่รอคอยนะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ทาง Facebook น้าป้อชัยภูมินะครับ อยากเห็นตัวตนน้าป้อก็ไปดูใน Facebook น้าป้อชัยภูมินะครับแล้วก็ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับก็จะมีแบบมีดต่างๆให้ดูให้ชมนะครับให้เลือกให้ชมนะครับหลายๆแบบนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับสวัสดีครับผม